สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ สิบหก แล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกาย ยี่สิบห้า วันโปรเจกต์เนาะที่จะทำให้ <laughs> หน้าท้องนะคะ ลดลงนะคะ ก็พยายามทำต่อเนื่องโดยการบันทึกวิดีโอนี่แหละค่ะ แล้วก็ลงในช่องนะคะ ก็ถ้าท่านกดไลค์กดติดตามนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดที่จะลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง แอดทำได้ คุณก็ทำได้ อ่ะ เราไปกันดีกว่า
Hello again. This is the day number sixteen that I have been working out by myself at home. Today, my body and my brain start to against me. You should not do it because my body start to exhausted. But I have to do it because I have been record the video to Uh, push myself to keep working out, because if you love yourself, you can do it. I can do it. You can do it. Your like, subscribe and comment is helping me to motivate myself. วันนี้ก็วันที่ สิบหก ร่างกายและสมองเริ่มต่อต้านแอดเลยนะคะว่า โอ๊ย ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ ทำไมมันปวดอย่างนี้ เราน่าจะหยุดออกกำลังกายหนึ่งวันดีไหม แต่ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแอดบอกกับตัวเอง และก็ทำวิดีโอทุกวันเพื่อที่จะผลักดันให้ตัวเองลองทำดูสิ ยี่สิบห้า วันน่ะ แค่เนี้ยเราจะทำได้ไหม และจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับร่างกายของเราหรือเปล่า การกดไลค์ของท่าน และก็กดติดตาม และก็ฝากคอมเมนต์ เป็นส่วนหนึ่งสำหรับคนที่พยายามที่จะรักตัวเองนะคะ ជូងកាម៉ែឪបងប្អូនតនត្រេក៏ออกกำลังกายอันนี้ก็วันที่สิบหกเฮ้ยไงแน่โอ้ย จึงได้ชื่อนะในสมองกีกะทาโอ้บะเธอเต้บะเธอเชชบโตมือเธอโตเวก็มือน้ำหนักเวก็มันจ่อมือปัวเวก็จ่ออยู่แต่มันบานเตเพราะว่าយើងอัดวิดีโอกรุ๊ปง่ายเนาะយើងថាយើងต้องเธออ้อยกรุ๊ป ម្ភៃប្រាំថ្ងៃឲ្យបាននឹងមើលថាវានឹងកើតយ៉ាងណាហ៊ុនយើងនឹងល្អជាងពីកដើមบ่ มือพงไม่เอาជួយกดติดตามขยมกดไลค์ในกระเซคอมเมนต์โมก็คือជួយឲ្យខ្ញុំណាออกกำลังกายเนาะไม่พลิกเนอเมื่อรามือวิดีโอนี้ก็ลองเธอตามเนาะมือน้อง YouTube นี่ก็เธอตามจองเธออนาก็เธอเตออ้อยแต่ออกกำลังกายก็น้องบานรูปร่างของយើងនឹងបានជាជាងពីក៏ដើម อันนี้ก็เกินมา ห้า นาทีแล้วนะคะ ก็เป็นท่าที่ เอ่อ ก็คือแพลงแบบยกสูงเนาะ เป็นแพลงแล้วก็ยกขาขึ้นไปข้างบน แล้วก็ลงมาแล้วก็กวาดไปด้านข้างสลับข้างกันนะคะ ก็พอถึงท่านี้จะรู้สึกว่าเราใกล้มาแล้ว เราใกล้มาแล้ว เราต้องทำได้ดูสิคะ เอ่อ หายใจเหนื่อยนะคะ เหนื่อยบอกเลยว่า โอ้ยไม่อยากทำเลย อ่ะ อันนี้ก็คือท่ารองสุดท้ายแล้วก็คือยกขาขึ้นไปสูงๆนะคะ แต่เราจะต้องทำแพลงแบบสูงเนาะ แล้วก็ เอ่อ เอาขาขึ้นมาสลับไปที่หน้าอกนะคะ อันนี้ก็เป็นรองสุดท้ายแล้ว เย่เย่เย่เราทำได้
ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ก็ได้เหงื่อกันทีเดียวนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนลุกขึ้นมาทำเหมือนแอดนะ มันยากนะคะ ตอนที่เราจะเริ่มต้นแต่พอ เออสิบนาทีเราทำได้เราก็ดีใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามและก็ฝากคอมเมนต์ได้นะคะ ก็ thank you so much for watching.
It's difficult to when you start to work out, but when the time is finished, ten minutes, you feel, oh, you can do it. So you subscribe, like, and leave a comment to the part to supporting for me to work out. Okay, bye bye. See you tomorrow.